เออใช่พี่พี่ นี่เตยแฟนผมนะ
แหม
ไอหาการมึงไม่แนะนำตอนถึงกรุงเทพเลยวะ
เออ อย่าแซวผมดิพี่ เออเตย นี่พี่โบพี่บอลพี่หนูพี่มิกกี้พี่ปิ๊บพี่เจน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ส่วนนี่พี่โตนพี่ชายเราเอง ขอโทษพี่ๆทุกคนนะที่เพิ่งแนะนำอ่ะ
เออ
ไม่เป็นไร
จริงๆเตยรู้จักพี่โตนอยู่แล้วอะค่ะ
เอ้า นี่พี่รู้จักกับเตยอยู่แล้วเหรอ เอ้าแล้วทำไมเตยไม่เห็นบอกเลยอ่ะ
ก็วันนี้เพิ่งจะได้คุยกันดีๆ จะให้บอกตอนไหน
จริง
คือรู้ว่าไอ้การเนี่ยมีแฟนมาตั้งนานแล้ว แต่เพิ่งรู้ว่ามันเป็นเตยนี่แหละ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ
เตยก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ากลุ่มที่การอยู่มาตลอดคือกลุ่มพี่โตนอะ
ดีว่ะ
แม่งโคตรบังเอิญเลย
แล้วสองคนไปรู้จักกันจากที่ไหนเนี่ย
เออเออ
พี่โตนเป็นรุ่นพี่ที่คณะค่ะ
อ๋องั้นเอง
เด็กเรียนนะ
ป๊อปป๊อป
ต้องขอบคุณพวกพี่ๆด้วยนะคะ ที่ช่วยดูแลการอะ น่าจะกวนตีนบ่อย
เอ้ย
รู้จริง
การพาเตยมาก็ดีแล้ว จะได้รู้จักกันไว้ สาวๆมีสมาชิกเพิ่มดีใจแย่เลย
จริง มาอยู่กับเต้อยู่กับเต้
พวกเราไปกันเถอะอยากเล่นน้ำตกเลยเนี่ย
ไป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 เร็วเร็วเร็วไปไปนำเลยพวกมึงอะเร็ว
ขี่ดีๆนะเว้ย
ระวังนะเว้ย เป็นไรอะเตย
แหวนหายอะ
ตอนลงน้ำมันยังอยู่ไหมอะ
คิดว่ายังอยู่นะ
แหวนเตยหายอะพี่
แหวนอะไรเตย หน้าตาเป็นไงอะ
แหวนเงินเรียบๆที่ติดอยู่กับสร้อยเงินนะคะ
เตย ไว้ไปซื้อใหม่ไหมอะ เราว่ามันคงหาไม่เจอแล้วอะ
เดี๋ยวเราขอหาอีกแป๊บนึง
เตย ถ้า ถ้าหาไม่เจอเป็นอะไรไหมอะ
จริงๆก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ขอบคุณนะคะ การ
พี่โตนขึ้นเถอะ เฮ้ย เจอแต่สร้อยอ่ะ ไม่เจอแหวน
ไม่เป็นไรนะเตย อย่างน้อยยังเจอสร้อยเนาะ
ค่ะ
ปะ สร้อยอ่ะ ถ้ามันขาดก็ทิ้งไปเถอะ ส่วนแหวนอ่ะ เดี๋ยวพาไปซื้อใหม่ รอบเนี้ย เอาให้ใส่พอดีเลย จะได้ไม่หายอีก
ขี่คนเดียวไม่เหงาอะพี่ เดี๋ยวผมขี่เป็นเพื่อน